Football What If จะเป็นยังไงถ้า MSN กลับมาอยู่บาร์ซ่า โดยคนแรกนะที่เราดึงกลับมานั่นก็คือลิโอเนลเมสซี่นั่นเอง แต่ต้องบอกเลยนะฮะ เราขายตัวรุกไปไม่ว่าจะเป็นเลวาน เฟอร์รันตอเรส เพื่อให้ สาม คนนี้นะลงเป็นตัวจริงทุกนัดนะฮะ เด็กบาร์ซ่าคนไหนคิดถึงบ้าง และคนต่อมานะฮะนั่นก็คือหลุยส์ซัวเรสนั่นเอง แต่หลุยส์ซัวเรสเนี่ยหน้าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ เหมือนจะยังไม่ได้อัปเดตนะ patch ต่อไปอาจจะเหมือนกว่านี้นะ นี่ก็เรียกความฟิตเช็คกันนิดหน่อยนะฮะหลุยส์ซัวเรสบาดเจ็บมานาน และคนสุดท้ายฮะเนย์มาร์นั่นเอง ใครที่เป็นแฟนบาร์ซ่าคิดถึง MSN บ้างก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะ นี่โอ้โห บอกเลยว่าสุดยอดเลยนะฮะ MSN สามประสานในตำนาน โดยแท็กติกนะฮะเราก็จะใช้ตีกี้ตาก้าเลยนะฮะส่วนแผนจะใช้เป็น สี่ สาม สาม นั่นเอง และแน่นอนนะสามประสานของเรานะฮะเมสซี่ซัวเรสเนย์มาร์ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาบอกเลยว่าผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มีเสมอมีชนะ แล้วก็มีแพ้นะ แต่เดี๋ยวเราจะ skip ไปแมตช์เจอเรอัลมาดริดเลย และนี่นะคือบาร์ซ่าและเรอัลมาดริดแต่มาดริดตัวนี้นะ ก็คือจะซื้อนักเตะเพิ่มนะ โอ้โห ซื้อบรูโน่ซื้อเทรนต์แล้วก็ซื้อเลวานนะ ซึ่งเลวานเนี่ยผมปล่อยเป็น free agent นะ ทีมไหนจะเซ็นก็ได้นะครับ พระเอกของเราก็คือ MSN นะ เราจะไม่เน้นคนอื่น ก็เลยต้องขายออกไป เอาละมาถึงวันที่ต้องดวลกันระหว่างเรอัลมาดริดนะฮะกับ Barcelona นั่นเอง โอ้โห บอกเลยว่าจะตึงแค่ไหนเราต้องมาดูกันนะนี่เนย์มาร์กลับมาซ้อมได้หลังจากเจ็บนานนะ อยากเห็นนะฮะ combo ในฝันเนย์มาร์ซัวเรสแล้วก็ลีโอเนลเมสซี่นะฮะต้องบอกเลยเดี๋ยวพร้อมแล้วไปลุย โอ้โห กัปตันเป็นบรูโน่กับเตอร์สไตเกนนะที่มาทอยเหรียญ อ่ะ ไปพร้อมแล้วเราไปลุยในเกมกันเลยดีกว่า เอาละมาที่จังหวะแรกครับ เมนดี้ยังไงต่อครับ เมนดี้เลี้ยงเข้าไป เวเนซิอุส เวเนซิอุสยิงส่งให้เบลลิงแฮม โอ้โห เรียบร้อยฮะลูกนี้จากจูดเบลลิงแฮมนะฮะเรอัลมาดริดขึ้นนำไปก่อนเลย หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะฮะโอ้โห บอกเลยว่าสุดปังนะ ดูจังหวะนี้อีกทีนะ มาจากเมนดี้ จากนั้นเวเนซิอุส เวเนซิอุส และเบลลิงแฮมนะ ไม่ได้ยิงเองด้วยตั้งใจส่งให้จูดเบลลิงแฮมนะครับ จังหวะนี้นี่ฮะ ไม่ได้ยิงด้วยแต่สไตเกนลงไปแล้วเรียบร้อย โดนนำไปก่อนนะ Barcelona หนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โห จูดสุดยอดจัด มาดูกันที่จังหวะนี้ฮะ เนย์มาร์ส่งให้เปรดี้เอาละครับ เปรดี้ส่งให้ลุยส์ซัวเรส ลุยส์ซัวเรสตบเข้าในแล้ว จังหวะนี้เดยอง เมสซี่ยิง โอ้โห ติดเซฟนะฮะ โอ้โห ติดเซฟกูตัวนะฮะ ลุยส์ซัวเรสโดนเปลี่ยนออกนะฮะ เจาเฟลิกซ์ลงมาแทนนะฮะฮีเอาละจังหวะเตะมุมกุนโดกันมงสกัดออกไปได้ฮะ ไปแล้วจูดเบลลิงแฮม เบลลิงแฮมเสียบอลฮะ เมสซี่ เอาละครับกุนโดกัน กุนโดกันอีกรอบนึงจ่ายให้เปรดี้เปรดี้จังหวะนี้ยังได้อยู่โอ้โหและตีเสมอฮะ โอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะเอาละครับเกมมันแน่นอนนะจังหวะนี้เมสซี่นี่ใส่เบอร์เจ็ดเพราะว่าผมกดผิดนะมันก็เลยใส่เบอร์เจ็ดนะแต่เดี๋ยวจบแมตช์นี้ไปเปลี่ยนนะครับเป็นเบอร์สิบ นี่ฮะดูจังหวะนี้เปรดี้โอ้โหเอาละฮะมาค่อยๆเคาะบอลกันกูโดกัน เมสซี่ เอาละครับ ยังไงต่อฮะจังหวะนี้เจ้ากันเซโล ส่งให้ เจ้าฟิลิก เอาละครับเนย์มาร์ตวัดกลับมาเมสซี่ยิงโอ้โหเรียบร้อยฮะสองประตูต่อหนึ่งและน่าจะเป็นประตูชัยนะฮะให้กับ Barcelona นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะการประสานงานกัน ระหว่างเนย์มาร์กับเมสซี่นะฮะซัวเรสก็โดนเปลี่ยนออกไปก่อนนะฮะโอ้โหต้องบอกเลยว่าแฟนบอลนี่แทบคลั่งกันเลยนะฮะยิงในนาทีสุดท้ายจริงๆดูจังหวะนี้ฮะไหลมาเนย์มาร์ไม่ยิงฮะไหลให้เมสซี่ที่อยู่ตรงกลางเรียบร้อยฮะลีโอเนลเมสซี่โอ้โหและจบเกมฮะเป็น Barcelona นะครับที่สามารถเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะฮะต้องบอกเลยว่าโอ้โหสุดยอดนะครับแมตช์นี้เป็นชัยชนะของซาบี้เฮอร์นันเดสนะฮะและชัยชนะครั้งแรกในศึกเอลคลาซิโอนะฮะของเมสซี่เนย์มาร์ซัวเรสหลังจากชนะมานะฮะ Barcelona ก็เสมอนะครับแล้วก็จากนั้นก็ฟอร์มฮอตเรื่อยๆเลยนะฮะ มีแพ้หนึ่งแมตช์นะฮะต่อไปเดี๋ยวเราจะ skip ไปเจอกับแอตเลติโกมาดริดเลย และนี่นะฮะคือ line up ของแอตมาดริดนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าตึงมากพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยแฟนๆมารอดูบิ๊กแมตช์นะฮะสำหรับ Barcelona และแอตเลติโกมาดริดนะฮะเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วครับ อันนี้ก็เล่นที่บ้าน Barcelona นะฮะ Spotify Camp Nou นะฮะโอ้โห หนึ่งนาทีแรกฮะเอาละครับเดยองกุนโดกันส่งให้เจ้ากันเซโล ให้เมสซี่เมสซี่ชิงกับกันเซโลฮะไปแล้วครับเจ้ากันเซโลไปเองกันเซโลลูกนี้ติดบล็อกและลังซ้ำได้โอ้โหขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะจากเจ้าคันเซโลนะฮะโอ้โห ต้องบอกเลยนะฮะเป็นการชิงกันกับเมสซี่นะฮะและเจ้าคันเซโลเป็นอ่าแบ็คที่เล่นกองหน้าได้นิดหน่อยนะฮะโอ้โหต้องบอกเลยว่าลูกนี้ตึงจัดเลยนะฮะ นี่ฮะเซฟแล้วนะฮะแต่มัน rebound มาอีกรอบหนึ่งนะครับ เรียบร้อยอย่างคมซิมาเน่ถึงกับเซ็งเลยนะฮะจังหวะนี้เอาละฮะกุนโดกันแย่งโอ้โหเสียบอลจังหวะนี้นะฮะ ตามได้ไหมตามได้อยู่ฮะกุนโดกันเอาละครับเมสซี่ เมสซี่การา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 เมสซี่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 ล็อกหลบหนึ่งทีแล้วเมสซี่ตัดเข้าในยิงหนึ่ง โอ้โหยิงนกนะฮะแต่ซาบี้ก็ยังให้กำลังใจบอกเอาใหม่นะ จังหวะนี้นะโอ้โหนิดเดียวเองนะปั่นลูกนี้โค้งๆไปหน่อยนะครับเอาละเรามาดูกันที่จังหวะนี้ครับเฟรดี้เนย์มาร์ ส่งให้ เจ้าฟิลิก เมสซี่ เอาครับ เจ้าฟิลิก โอ้โห โอ้โห หลุดฮะ เนย์มาร์หลุดลูกนี้ ไม่น่าจะรอดฮะ ความคมของเนย์มาร์รอดนะฮะ โอ้โห โกแม่งเหนียวจัด โอบักถึงกับเฮ อะไรครับ จะเปลี่ยนโก งงๆนะซาบี้ เอาละฮะ จังหวะนี้ดักบอลได้ ไปแล้วครับ เมสซี่ เมสซี่รอเพื่อนอยู่ จังหวะนี้เมสซี่ส่งไปให้ใครครับ กาบี้ ครับ เมสซี่ เปรดี้ เอาแล้วครับ ว่าง อเลฮันโดร บาลเด ยิงลูกนี้ โอ้โห นกตายไปหนึ่งตัวฮะ โอ้โห หลังจากยิงนกเสร็จนะฮะ เซอร์จิโอ โรเบโตก็ลงมาแทนเลยนะครับ น่าจะเหนื่อย เอาละฮะ จังหวะนี้ยังไงต่อครับ ไปแล้วครับ จะได้ไหมฮะ ดวลกันนะฮะ เซอร์จิโอ โอ้โห สไลด์ดักไปหนึ่งที เป็นลูกทุ่มฮะ จังหวะนี้ยังไงต่อครับ มาแล้วครับ ยกลูกนี้มาโมงเคลียร์ทิ้งออกไป แต่เอาแอตมาดริดยังได้ฮะ โมราต้ามาลูกนี้ยิง โอ้โห ข้ามคานไป
เอาละ มา ส่งบอลกันไปมาถ่วงเวลานะครับ จังหวะนี้ และหมดเวลานะฮะ บาร์ซ่าก็เอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ จากนั้นนะช็อกโลกนะฮะ บาร์ซ่าแพ้ในโคปาเดเลไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะฮะ แต่เอาชนะในซูเปอร์คัพได้ และชนะมาดริดไปด้วยนะฮะ เจอนิวคาสเซิลใน ยู ซี แอล เลกแรกก็ชนะไป สามหนึ่ง เลกสองนะฮะ ชนะนิวคาสเซิลไป หกสาม นะครับ รอบแรกนะฮะ อาร์เบไลป์ซิกชนะไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากนั้นมาเอาชนะ อาร์เบไลป์ซิกไปได้นะครับ แพ้แมนซิตี้ สองศูนย์ ในเลกแรกนะฮะ เราไปดูเลกสองกัน โอ้โห นี่ฮะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างตึง และนี่นะฮะ คือทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ ก็ไม่ต่างอะไรจากชีวิตจริงเท่าไหร่ แค่มีแบ็กซ้ายเพิ่มขึ้นมาคนหนึ่งนะครับ เอาละฮะ จับตาดูชายคนนี้ให้ดีนะฮะ ลีโอเนล เมสซี่ กับการเจอกันนะครับ กับเป๊ป กัวเดียโอล่านะครับ กุนซือเก่านะ ไม่ได้เจอกันแบบในสนามนะ แบบหมายถึงว่าแท็กติกใส่กัน จังหวะนี้กุนโดกันตัดบอลได้ เอาละครับ กุนโดกันยังได้บอลอยู่ ยังไงต่อครับ ส่งคืนให้เดยอง เปดี้มองเห็นตัวข้างในซัวเรส จังหวะนี้เน้นๆจ่อๆฮะ โอ้โห ขึ้นนำไปแล้ว หนึ่งประตูต่อศูนย์ หลุยส์ซัวเรสที่น่าเปลี่ยนไปนะฮะ เหมือนใครช่วยเม้นมาบอกกันทีนะฮะ โอ้โห ต้องบอกเลยหลุยส์ซัวเรสนะฮะ ลูกนี้ ไม่เชิง tap in นะฮะ เจ้าตัวก็ง้างอยู่นะจังหวะนี้ นี่ฮะ ปึ๊บ เล็งมุมเลยฮะ แล้วยิงแรงซะด้วย ไอเราก็ยิงแรงซะด้วยนะฮะ ดูจังหวะนี้ เรียบร้อยฮะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ มา มารอลุ้นกันต่อไป เอาละฮะ เปรดี้ส่งให้เนย์มาร์ เนย์มาร์ดวลกับคายวอลเกอร์ โอ้โห ไปเอาความเร็วมาจากไหนฮะ เนย์มาร์ ฟิตเต็มร้อยหรือเปล่า เนย์มาร์ไปแล้ว เนย์มาร์ลากมาแล้ว โอ้โห ยิงเบาๆ แปรเบาๆนะฮะ ผ่านมือแอนเดอร์สันไปนะฮะ โอ้โห อย่าโดดเยอะ เดี๋ยวเจ็บนะฮะ คายวอลเกอร์เหมือนจะไม่พอใจเดินเข้ามาทำไมก่อนนะฮะ เอาละฮะ ขึ้นนำแล้ว สองประตูต่อศูนย์ สกอร์รวมเท่ากันแล้วนะ ดูจังหวะนี้ฮะ เนย์มาร์ เนย์มาร์ลากมา โอ้โห เนย์มาร์ลากมา ใครมา ก็เนย์มาร์นั่นแหละฮะ โอ้โห เรียบร้อย สองประตูต่อศูนย์ พูนสวัสดี ฟาวกลางสนามนะฮะ จังหวะนี้ เอาละครับ คันเซโล เมสซี่ กุนโดกัน อ่าครับโซเรสโซเรสโอ้โหเมสซี่หลุดมาไม่ล้ำฮะเมสซี่ลูกนี้สังหารเรียบร้อยฮะสามประตูต่อศูนย์นะฮะและสกอร์นำ สามสอง ด้วยนะฮะโอ้โห เมสซี่กับซัวเรสนะซัวเรสคือรอจังหวะเมสซี่แล้วอ่ะจังหวะเมื่อกี้นะฮะ สุดยอดจริงๆเดี๋ยวเราไปดูภาพช้ากันนะฮะ นานเหลือเกินนะครับอ่ะไปดูภาพช้ากันนะฮะจังหวะนี้แทงมานะครับโอ้โหกองหลังงงๆนะฮะแบ็กซ้ายนี่เป็นบ่อเลยนะฮะจังหวะนี้ป้างเข้าไปเรียบร้อยฮะจากลีโอเนลเมสซี่เปิดมุมลูกนี้ยังไงฮะหม่งย้อนกลับไป อ่าแล้วเปรดี้เปรดี้ได้ซัดลูกนี้โอ้โห ไม่เข้านะฮะโอ้ซาบี้ถึงกับเซ็งเลยฮะดูจังหวะนี้กันอีกทีนะ นี่ฮะเปรดี้ยิงลูกนี้ฮะขาดไปนิดเดียวความคมและตรงกรอบ จบครึ่งแรกฮะนำไปก่อนสามประตูต่อศูนย์แน่มีเซลฟี่กันด้วยนี่ฮะมาดูกันว่าเป๊ปจะแก้เกมยังไงเหมือนมีการเปลี่ยนตัวนะของบาซ่าเอาครับเดยอง เดยองแทงไม่ทะลุฮะจังหวะนี้ยังไงต่อโรดี้ไปแล้วครับ โรดี้เอากินเอ้าพลาดครับจังหวะนี้ยังไงฮะ เมสซี่จิ้มไปกาบี้กาบี้ซัดเบาๆเรียบร้อยฮะสี่ประตูต่อศูนย์มีเตะบอลซ้ำอีกหนึ่งทีนะฮะดูจังหวะนี้ฮะ โอ้โหเบาๆเลยนะเมสซี่นึกว่าจะลากไม่ลากนะฮะส่งไปแล้วนี่แตะเข้าไปเลยนะฮะบอลอยู่ที่กาบี้ฮะเอาละครับ ยังไงต่อคุณเด้ คุณเด้วนหนึ่งที เอาละครับเดยอง คันเซโลตอกส้นมาเอ้าโอ้โหกาบี้เรียบร้อยฮะตอกส้นและยิงรับไปหนึ่งแอสซิสต์เลยฮะกันเซโลเอ๊มีเต้นโชว์นะฮะห้าประตูต่อศูนย์นะฮะโอ้โหมันบ้าไปแล้วนะครับ ในเกมนะทุกคนอย่าซีเรียสนะฮะขออภัยแฟนแมนซีด้วยนะฮะ นี่ฮะจังหวะนี้ปั๊บเข้าไปและยิงเรียบร้อยฮะกาบี้สองประตูนะวันนี้ นี่ฮะโอ้โหต้องชมคันเซโลเลยนะกล้าตอกส้นกล้าเล่นด้วยนะฮะและจบเกมฮะ Barcelona ก็เป็นฝ่ายชนะไปนะฮะห้าประตูต่อศูนย์โอ้โหแฟน แมนซิตี้นี่ก็เสียใจเลยนะฮะแต่ว่าก็ นักเตะ Barcelona ก็เข้ามาปลอบกันนะฮะเกมกีฬานะฮะมีแพ้มีชนะนี่พระเอกของนี่นะลงมาครึ่งหลังนะฮะกาบี้และแมตช์สุดท้ายนะฮะจะเจอกับเซวินย่านะฮะที่บ้านของเซวินย่ามาลุ้นกันว่าตอนจบเกมเนี่ยเราจะได้ชูถ้วยแชมป์หรือเปล่านะครับตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะคะแนนเท่าไหร่เดี๋ยวรอจบแมตช์นี้เราไปดูกันเราได้คะแนนเท่าไหร่ได้แชมป์อะไรบ้างนะครับพร้อมแล้วไปลุยกันเลยฮะอันนี้ก็จะเป็นพรีวิวนะฮะสุดเจ๋งเลยผู้จัดการทีมเดินมาจับมือเอาละฮะเปรดี้จังหวะนี้ส่งมาให้โซเลสซัวเรสแทงไปให้เนมา เนมาไปเองครับจังหวะนี้เพื่อนรอซ้อนแต่ไม่มีใครขึ้นมาเนมาลูกนี้ยิงโอ้โหนิดเดียวฮะ แม่น่าเสียดายมากลูกนี้แฟรงกี้เดยองครับส่งมาให้โซเรสซัวเรสแทงไปให้เนมาเอาละครับเนมาจังหวะนี้ยิงยัดโอ้โหติดแล้วเมสซี่เอ้ยกุนโดกันนะมาโมงโอ้โหขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะที่บ้านเซบีย่าด้วยนะฮะ โอ้โหสุดยอดเลยนะจังหวะนี้ วิ่งตามมาซ้ำนะครับ กุนโดกัน เราไปดูภาพช้ากันนะ จังหวะนี้เนย์มาร์ยิงแต่คมไม่พอนะ แต่กุนโดกันก็ตามมาซ้ำได้นะ โอ้โห เรียบร้อย และไม่ล้ำหน้าแต่ใดๆ เอาละซัวเรส จังหวะนี้ หลุยส์ซัวเรสมาเอง ไปแล้วครับ โล่งๆเลยซัวเรสยิงลูกนี้เรียบร้อยฮะ สองประตูต่อศูนย์นะฮะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าตึงมากฮะ ดูจังหวะนี้ฮะ เลี้ยงตัดมาแล้วก็ยิงอย่างเยือกเย็น นี่ฮะ ไปดูภาพใกล้ๆกัน นี่ หลุยส์ซัวเรส ช่วงนี้สุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะ เอาละ จังหวะนี้จากเปรดี้ ซัวเรส ซัวเรสไปเองฮะ ส่งให้เมสซี่ เมสซี่ไปแล้วครับ เมสซี่ลูกนี้เรียบร้อยฮะ MSN ยิงกันทั่วหน้าเลยฮะ เหลือเนย์มาร์ยังไม่ได้ยิง โอ้โห ดูจังหวะนี้ฮะ เลี้ยงตัดมา เมสซี่ และยิงแบบลูกง่ายๆเลย จังหวะนี้ ตาเซบินยาบ้างฮะ เปิดข้ามมา เอ้า ดักไว้ได้ครับ เนย์มาร์ เปดี้ เปดี้แทงให้บาเด้ บาเด้ไปแล้วครับ ตวัดให้เนย์มาร์ เนย์มาร์ไปเอง เนย์มาร์ยิงลูกนี้ โอ้โห เรียบร้อย MSN นะฮะ ยิงกันครบเลยนะครับ แมตช์นี้ ดูจังหวะนี้อีกทีฮะ โอ้โห นี่ฮะ เล่นทิศทางนะ เนย์มาร์ยิงไม่แรงมาก โอ้ ยังรอเลยลูกนี้ สี่ประตูต่อศูนย์นะฮะ นี่ กุนโดกันนะ จังหวะนี้ เอาละครับ ลุยส์ซัวเรส ซัวเรสไปเอง ซัวเรสยังไปอยู่ ซัวเรสมองเพื่อนแล้วส่งไปเสาไกล โอ้โห เรียบร้อยฮะ เมสซี่อีกหนึ่งประตูฮะ สองประตูของเมสซี่วันนี้นะ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะ เราไปดูจังหวะภาพช้ากันนะฮะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ หลุยส์ซัวเรสพยายามมาเองนะฮะ แล้วก็มองเมสซี่ที่อยู่ข้างในนะ ตัดสลับกันไปข้างในนะ และจังหวะนี้ฮะ มาครับ เบรดี้ เบรดี้ยิง โอ้โห หลุดมุมออกไปนะฮะ งงเลยนะฮะ ใครเห็นเป็นเข้านะฮะ เนย์มาร์เหมือนจะเจ็บนิดนึงนะ นี่ฮะ โอ้โห เฉียดไปเรียบร้อย มาดูเกมโต้กลับของ Barcelona นะฮะ เอาละครับ อาราโค เบรดี้ มาละ เบรดี้ยังไงต่อ เบรดี้รอหาช่องนะฮะ เลือกให้ซัวเรส ไปแล้วครับ ซัวเรส อื้อหือ ติดนะครับ นิดเดียว แล้วก็ เอ้า เมสซี่มาแท็กไว้ได้ เมสซี่ยิงไหม เมสซี่ส่งให้เนย์มาร์ยิงเรียบร้อยฮะ โอ้โห และเป็นเนย์มาร์นะฮะที่บาดเจ็บอยู่ยิงเข้าไปนะ ดูจังหวะนี้ที เมสซี่มาชนนะฮะ แล้วก็ตวัดให้เนย์มาร์แปเข้าไป โอ้โห สุดยอด และจบเกมนะฮะ Barcelona ก็คว้าแชมป์ลีกไปได้นะฮะ โอ้โห สุดยอดจริง โดยการถล่มเซบีย่าไป หก ประตูต่อศูนย์นะฮะ สองประตูจากเนย์มาร์ เมสซี่ กุนโดกัน แล้วก็ซัวเรสนะครับผม โอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะ แมตช์สุดท้ายนะฮะ ฉลองแชมป์ที่เซบีย่า สำหรับแฟนบาร์ซ่าน่าจะคิดถึงแบบว่าวันเก่าๆนะ สมัยแบบว่า เอ่อ MSN ยังอยู่ยุครุ่งเรือง มีซาบี้ เนสต้าอะไรด้วยนะฮะ โอ้โห สุดยอดเลย ตอนชูถ้วยผมจะคัดไปเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมีนัดชิงอีกนะ เจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เทอร์สไตเกนนะฮะ จะเป็นคน อ่า ชูถ้วยนะครับ โอ้โห นี่ต้องบอกเลย เมสซี่ เนย์มาร์ แล้วก็ลุยส์ ซัวเรสนะฮะ และแชมป์แรกของพวกเขานะครับ นี่ ถ้วยไม่ลอยเว้ยรอบนี้ โอ้โห ตึงจัดเลยนะฮะ นี่ อื้อหือ โอ้โห เนี่ย ถ้วยสวยจัง แต่ผมว่าพรีเมียร์ลีกสวยกว่านะ ใครคิดเห็นเหมือนกันก็ลองคอมเมนต์มา นี่ฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนรอบชิงกับไบเยิร์นมิวนิกเลยนะฮะ ใน ยู ซี แอล นะครับผม นี่ให้ดูอีกทีหนึ่งไปเลยนะฮะ สุดยอดนะฮะ และในทีม Barcelona ฮะ มี Player of Season อยู่จะเป็นใครต้องไปรอลุ้นกันนะฮะ เอาละครับ เปิดป้ายอ่านมาคนนั้นได้แก่ เนย์มาร์นั่นเองนะฮะ โอ้โห Player of Season นะ เนย์มาร์จูเนียร์นะฮะ นี่ โอ้โห ผมชอบมากเลยนะซีนอันนี้ จริงๆอยากให้มีซีนบัลลังดอร์ด้วย แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ก็อาจจะเป็นซีซั่นหน้านะครับสำหรับบัลลังดอร์ ถ้าจะให้เล่นต่อนี่ก็น่าจะเป็นเนย์มาร์นะครับที่น่าจะได้นะ เพราะว่ายิงเยอะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ายิงเท่าไหร่อะไรยังไงนะ หลังจบแมตช์ไบเยิร์นมิวนิกนะครับ นี่ ซาบี้ตบมือให้นะครับ อ้าว สุดยอดฮะ นี่ และนี่นะฮะ คือทีมไบเยิร์นมิวนิกในเซฟนี้นะฮะ จะเป็นยังไง จะไหวหรือเปล่า ต้องไปดูกันนะฮะ บอกเลยว่าบาร์ซ่าก็ใช่ย่อย ถ้วยใหญ่ที่สุดในยุโรปนะฮะ ถ้วย ยู ซี แอล นะ แต่แมตช์นี้มีข่าวร้ายครับ นั่นก็คือเนย์มาร์ไม่ได้ลงนะครับ เนื่องจากบาดเจ็บจากนัดสุดท้ายนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก เป็นซัวเรสนะฮะ แล้วเราก็จะใช้กาบี้นะครับ มายืนซ้ายแทนนะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะ นี่แฮร์รี่เคนนะ โอ้สุดยอดเลย เอาละฮะ โกมอง จังหวะนี้ เคน เคนมองเห็นมูเซล่าปึ๊บ ตวัดกลับมา มูเซล่ายิงลูกนี้ โอ้โห เตอร์สไตเกน super save นะฮะ จังหวะนี้ อื้อหือบอลอยู่ที่เจ้าคันเซโล โอ้โห หลอกไปหลังหักไปหนึ่งคนนะ เอาละครับ เจ้าคันเซโล แทงให้ลีโอเนล เมสซี่ มาแล้วครับ เมสซี่ และหลุดตำแหน่งไปแล้ว เมสซี่ ไหลมาให้ซัวเรส ซัวเรสไม่ยิง โอ้โห ส่งให้กาบี้ สุดยอดนะฮะ การต่อบอลลูกนี้นะฮะ โอ้โห นี่กาบี้มาแทนเนย์มาร์นะฮะ ก็ปลดล็อกความกดดันไปได้เยอะเลยนะฮะ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ต้องชมตั้งแต่เจ้าคันเซโล เมสซี่ แล้วก็ซัวเรสนะฮะ นี่ฮะ ปึ๊บ ตวัดให้น้องเล่นง่ายนะฮะ เรียบร้อยฮะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ที่ Barcelona ขึ้นนำ tap in เข้าไปนะฮะ โอ้โห ตึงจัด มิชกับเปรดี้ดวลกันอยู่นะฮะ เอาละครับ ซัวเรส ซัวเรส กุนโดกัน กุนโดกันพาอ้อมมาแล้ว โอ้โห เมสซี่โล่งๆครับ เอาละครับ การาเมสซี่ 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 ยิงเรียบร้อย โอ้โห ยิงสุดคลาสสิกเลยนะฮะ โอ้โห นำไปแล้ว สอง ประตูต่อศูนย์นะฮะ สุดยอดจริงๆเลยครับ นี่ลีโอเนลเมสซี่นะฮะ โอ้โห ไม่อยากคิดเลยนะว่าถ้าเรื่องจริงมานี่จะเป็นยังไงนะ แต่ไม่ได้หรอกเพราะว่ามีตัวรุกเยอะเกินนะครับ จังหวะนี้ต้องชมกุนโดกันนะฮะที่ดึงตัวประกบมาก่อน แล้วก็ให้ลีโอเนลเมสซี่ได้โล่งนะฮะ แล้วก็ลากเข้าไปยิงนะจังหวะนี้ นี่ให้ดูภาพช้าแบบชัดๆอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ฮะการาเมสซี่ โอ้โห ซัวเรสเก็บบอลได้ครับ กุนโดกัน กุนโดกัน ซัวเรส ซัวเรส มองเห็นช่องเอาแล้วครับ เมสซี่ เมสซี่ยังไปได้ เมสซี่ และเมสซี่ลูกนี้ โอ้โห บอลติดเท้า เรียบร้อยฮะ สองประตูสำหรับลีโอเนลเมสซี่นะฮะ โอ้โห สามประตูต่อศูนย์แล้วนะฮะ โอ้ ระยำใจมากๆเลยนะ จังหวะนี้ Barcelona ขึ้นนำไบเยิร์นมิวนิกนะฮะ เมสซี่บอกเอาหน่อยนะฮะ ดูจังหวะนี้ฮะ เมสซี่ต้องชมซัวเรสอีกแล้วนะฮะ นี่เมสซี่ลากตัดมา แล้วก็ยิงเรียบร้อยฮะ ฝันดีครับน้อง โอ้โห นี่ เล่นมุมด้วย นอยเออร์นี่ก็เอื้อมไม่ถึง คิมิดส่งบอลให้ซาเน่ เอาละครับ ซาเน่ มูเซล่า มูเซล่าตวัดให้ซาเน่ ซาเน่หลุด ซาเน่ยิง โอ้โห เหินข้ามคานไปนะฮะ นกตุยไปหนึ่งตัว ดูภาพช้ากันชัดๆอีกทีนึงฮะ นี่ฮะ ปาร์คเข้าไปแล้วยิงเรียบร้อย กุนโดกันได้บอลมา เอ้า โดนคิมิด เอ่อ โดนฮอยเบียดนะฮะ แย่งไป เอาละ มูเซล่า แฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนแต่หลบสองทียิง โอ้โห ชนเสา อือหือ น่าเสียดายมากจังหวะนี้ โอ้โห เคนถึงกับเซ็ง บอลอยู่ที่กุนเด้ฮะ เอาละครับ จังหวะนี้ยังไงต่อ ไปแล้วครับ โอ้ย โอ้โห โล่ง กาบี้ ยังไงต่อครับ กาบี้ซัด อ้าว กลับมาให้โซเลสยิง ยังติดอยู่ฮะ มง โอ้โห เรียบร้อยฮะ เมสซี่ล้ำหน้าหรือเปล่า เหมือนจะไม่ล้ำนะฮะ แฮตทริกของลีโอเนล เมสซี่กับ Barcelona โอ้โห เมสซี่ระวังหลังหัก อายุเยอะแล้วนะเราอะ โอ้โห สุดยอดเลยฮะ โอ้โห ดูจังหวะนี้อีกทีฮะ กาบี้วิ่งมาแล้วก็ตวัดให้โซเลสยิงติดบล็อกนะฮะ แต่ว่าเมสซี่แม่งชิงโหม่ง งงมากเลยเมสซี่ชิงโหม่งเนี่ย โอ้โห ไปดูภาพช้าอีกที เมสซี่ชิงโหม่งนะเว้ย ปั้งเข้าไปเรียบร้อยฮะ ฝันดีครับน้อง บอลอยู่ที่ Barcelona ครับ เอาละเปรดี้ เปรดี้ไปแล้วครับ เปรดี้ยังไงต่อครับ โอ้ย เมสซี่ยิงลูกนี้ โอ้โห ข้ามคานไปนะ โอ้ เจ้าตัวถึงกับเซ็งเลยนะจังหวะนี้ เอาละกาบี้ กาบี้เห็น โอ้โห สวยมาก คันเซโล คันเซโล รอจังหวะนิดนึง เอ้า อัลฟองโซเดวี่นะฮะ เกิดอะไรขึ้นนะ โอ้โห ใบเหลืองครับ จุดโทษหรือเปล่าฮะ จังหวะนี้ โอ้โห เดวี่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น นี่ฮะ คันเซโลหลอกทีนึง แล้วก็โอ้โห เข้านะ จริงๆก็อยู่ที่ดุลพินิจของจากกรรมการนะ และคนที่จะยิงเป็นกุนโดกันนะฮะ หน้าตาดูพร้อมมาก เอาละครับ กุนโดกันมาลุ้นกัน และยิงลูกนี้เรียบร้อยฮะ ห้าประตูต่อศูนย์ โอ้โห มันเกิดอะไรกันขึ้นครับเนี่ย สุดยอดเลยฮะ กุนโดกันนะครับผม ยิงได้เฉียบขาดเลยนะ ถึงจะสกอร์จะห่างไปแล้วนะครับ โอ้โห ไปดู Hypermotion V กันนะฮะ จังหวะนี้ยิงไป นอยเออร์นี่คือพุ่งถูกทางนะฮะ แต่ลูกมันแรงไป นี่ซาบี้สะใจยังไงกูก็แชมป์ ตึงจัดบอลอยู่ที่เดยองครับ เอาละครับ คันเซโล กุนโดกันส่งให้คันเซโล เอาละครับ คันเซโลมองหาเพื่อนเปิดแล้วล้ำหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห กาบี้ยิงนะฮะ โอ้โห สองลูกของกาบี้นะฮะ สวยจริงๆ เปิดครอสมาและยิงไม่ใช่เปิดโหม่งแบบเป๊ะนะฮะ โอ้โห สุดยอดเลยฮะ ไปดูจังหวะภาพช้าอีกที กุนโดกันส่งมา คันเซโลชิลเลยฮะ รอจังหวะแล้ว เปิดมา ไรเดอร์คิกฮะ โอ้โห เรียบร้อยฮะ ส่งต่อมาฮะ เอาละครับ โกมอง ส่งให้ โอ้โห ยิงลูกนี้ข้ามคานไปฮะ ฮอยเบียด และเป่าหมดเวลานะฮะ Barcelona เอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไปได้ หก ประตูต่อศูนย์นะฮะ และแน่นอนนะว่าพวกเขาเป็นแชมป์ยุโรปนะฮะ โอ้โห จากแฮตทริกของลีโอเนลเมสซี่ สองลูกจากกาบี้และลูกโทษของกุนโดกันนะฮะ โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ นี่ โอ้โห ทีมนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ได้สองแชมป์นะครับ ทีมนี้ นี่เสียดายอย่างหนึ่งก็คือเนย์มาร์ไม่ได้ลงนะฮะ เอาละฮะ และเตอร์สไตเกนนะฮะ ก็เป็นให้เกียรติเป็นกัปตันทีมเหมือนเดิมนะฮะ เอาละครับ Barcelona นะครับ กับถ้วย ยู ซี แอล นะครับ ก็ได้เท่ากับว่าได้ดับเบิลแชมป์นะ เสียดายไม่ได้ทริปเปิลแชมป์หรือว่าสี่แชมป์นะฮะ ก็ ก็สุดๆแล้วนะผมว่าใน อี พี นี้นะครับ ที่หลังจากผมไม่ได้กลับมาทำในรอบหลายเดือนเลยนะ เออ ก็เดี๋ยวจะพยายามกลับมาทำนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเลยนะครับ ทำคอนเทนต์ฟีฟ่านานๆทำทีนะฮะ ก็เลยทำคลิปสั้นไปก่อน แล้วก็ช่วงนี้ถ่ายละครนะครับ ยังไงก็ฝากไปติดตามด้วยนะฮะ จุดเล่ดาวลวงช่องเจ็ดนะครับ หรือว่าละครสั้นเพจเพลินซีรีส์นะฮะ แต่ยังไงฟุตบอลเนี่ยผมจะไม่ทิ้งแน่นอน ผมจะพยายามอัปเดตให้ทุกคนได้ดูแน่นอนนะ แต่ผมอาจจะลงแค่คลิปละ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะ เพราะว่ามันไม่มีเวลาตัดจริงๆนะ ไม่ได้ทิ้งทุกคนนะฮะ รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีช่องบาโจใน YouTube นี้นะฮะ แล้วก็ใน TikTok ด้วยนะ ขอบคุณจริงๆนะฮะ อ่ะ ไม่แบบไม่ทำซึ้งละ ไปดูการฉลองแชมป์กันเลยดีกว่านะฮะ แล้วเดี๋ยวเราตัดภาพนะครับไปที่สถิติของแต่ละคนนะ สามคนนะ ว่าใครได้อะไรเท่าไหร่กันบ้างนะฮะ นี่แชมป์ยุโรปนะฮะ เป็นของ Barcelona นะครับผม สุดยอดเลยฮะ มาเริ่มกันที่คนแรกฮะ หลุยส์ซัวเรสฮะ ลงไปทั้งหมด สามสิบห้า นัด ยิง สิบสอง ประตูกับอีก หก แอสซิสต์นะฮะ โดยในลีกเนี่ยยิงไป สิบ ลูก ยู ซี แอล ยิงไป สอง ลูกนะฮะ ลีโอเนล เมสซี่นะฮะ ลงไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัด ยิงไป สิบสาม ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์นะฮะ ในลีกลงไป สิบห้า นัด ยิง แปด ประตู ในแชมเปี้ยนลีกลงไป สิบ นัด ยิง ห้า ประตูนะฮะ ลงน้อยอาจจะเพราะอายุเยอะแล้วนะครับ บอทก็เลยแบบให้ลงน้อยนะ และเนย์มาร์ฮะ ลงทั้งหมด ห้าสิบสอง นัด ทำไปทั้งหมด สามสิบหก ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์นะฮะ ในลีกก็ลง สามสิบเจ็ด นัด ทำไป ยี่สิบสี่ ประตู เจ็ด แอสซิสต์ แชมเปี้ยนลีกนะฮะ สิบสอง นัด แปด ประตู หนึ่ง แอสซิสต์นะ โอ้โห เนย์มาร์นี่อาจจะเป็นแบบว่ากลับมาแบบร่าง prime นะฮะร่างทองแต่เสียดายเจ็บก่อนนะฮะเออไม่ได้ลงในนัดบาเยิร์นเลย จบไม่สวยเลยนะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะได้ double แชมป์นะและอันนี้นะฮะก็จะเป็น moment แห่แชมป์รอบเมืองนะฮะอันนี้ผมก็จะทิ้งไว้แล้วก็ทิ้งเพลงไว้ให้เลยนะฮะมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะยังไงก็ฝากทุกคนนะครับติดตามช่องบาโจด้วยนะครับใน YouTube แล้วก็ TikTok นะครับล่าสุดนะฮะตอนนี้กำลังเปิดเพจนะฮะพิมพ์เข้าไปว่าบาโจซึ่งในเพจเนี่ยไม่ได้ลงแค่เกมอย่างเดียวนะเราก็จะลงแบบเกี่ยวกับการปั่นฟุตบอลหรือว่าเกรียนฟุตบอลอะไรอย่างงี้นะฮะก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะฮะเพจบาโจนะครับผมขอบคุณทุกคนด้วยนะเดี๋ยวผมทิ้งไว้แบบนี้นะฮะแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ